โอเคครับผมกราบสวัสดีคนดูนะครับอยู่กับผมเอง Lumiair คนเดิมนะครับในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมดอนะครับอยู่กับสหายนะครับที่ล่อเททั้งหลายนะครับก็ในวันนี้นะครับพี่จะมาจัดกิจกรรมนะครับผมเป็นกิจกรรมดอนั่นเองนะครับก็คือใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับเอาไปเลยเงิน50 บาทนั่นเองนะครับนะ ก็ จะมีผู้เล่นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะครับไอ้นี่ชื่อ UFO นะครับอันนี้ไอ้แบ็คนะครับผม อันนี้ล้อเยีย อันนี้ชื่อฉลามนะครับกูก็ไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้ไอ้สกายนะครับ อันนี้ใครไม่รู้เหมือนกันนะครับกูลืมชื่อนะครับอันนี้ไอ้ยิ้มนะครับผม อันนี้ใครวะอันนี้อมยิ้มนะครับ อันนี้ไอ้ปลาวีซี่นะครับนั่นเองนะครับผม เนาะ ก็จะรายชื่อทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณ10คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10คนนะครับรายชื่อณตอนนี้นะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเวลา โคม่าคีโคม่าคือ นะครับผม มาเริ่มกันเลย let's go โอเคนะครับตอนนี้กิจกรรมเราได้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นโน้นหนึ่งที่แท้จริง ที่ได้เงินรางวัล50 บาทไปครองนะครับ ก็กติกาเหมือนเดิมนะครับใครตายก่อนอดไปนะครับผม เอ้ยมาถึงมึงแอบเลยเหรอไอ้สัตว์ ก็มีการแอบตรงแอบตู้ได้หมดนะครับหรือจะปิดประตูใส่กันหรืออะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับผมนะใครเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายได้แน่นอน นะครับผมกติกาง่ายมากนะในค่ำคืนนี้ ก็ขอแนะนำว่าตายช้าๆแล้วกันพวกมึงอะไอ้เหี้ยได้คลิปจบไว นะครับ ตึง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 ถ้าเกิดว่าผมชนะผมก็ได้ตังค์ฟรีอะครับโทษที โอเค ดูดิครับไอ้พวกที่แบบไม่ยอมไปสับสวิตช์อะมันก็จะรอประมาณเนี้ยครับนะ ไอ้พวกเวนมันก็จะรอประมาณเนี้ยครับมันก็จะส่ายหัวอยู่ตรงเงี้ยนั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณนี้ไอ้พวกเวนทั้งหลาย นะครับผม นี่ก็เป็นการกิจกรรมเล่นกับคนดูใน stream นั่นเองครับ เฮ้ยมาแล้วน้อง ชิว ตอนนี้นะครับตัวตึงที่ผมเล่นบ่อยๆแล้วมันชนะบ่อยๆนะครับก็จะมีชิบะนะครับขออนุญาตแอบเข้าตู้ก่อนเลย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย UFO ไปแล้วหนึ่งนะครับ UFO น้องเลิฟไปแล้วหนึ่งนะครับผม <laughs> เรียบร้อย น้องชายพี่ซื้อเกิดได้นะน้องถ้าเองมีตังค์ซื้อเกิดได้นะ <laughs> ซื้อเกิดได้นะไม่ว่ากันถ้าเกมมีอ่ะ <laughs> โอเคนะครับแตกไปหนึ่งครับผมสำหรับ คนใน เกมนะครับผม ใน UFO น้องชายพี่เองนะครับ เนาะค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีใครตายไปบ้างนะเมื่อกี้นี้นะครับ ไอชิบะมันตายไปยังวะ ไอชิบะมันตายยังวะกูอยากเห็นมันวะ กูมันตายแล้วแน่เลยไอ้เหี้ยไม่เห็นเดินเลย อ๋อมันยังไม่ตายวะทำไมมึงยังไม่ตายวะไอชิบะ นะครับเฮ้ย โอ้ยเหี้ยตกใจแทนเลยไอเวน นะครับ เฮ้ยมีคนกินยาด้วยเฮ้ยกินยาเพื่อความเร็ว เรียบร้อยใครไม่รู้โดนแดกไปคนซะแล้ว ตึงตึงตึง เฮ้ยเอาแล้ววะ <laughs> ส่วนที่มีใครตายต่อใครจะเป็นรายต่อไปนะครับ เปิดไฟฉายปั๊บปั๊บส่องไม่มี ไอ้อมยิ้มยังไม่ตายนะครับผมสกายยังตู้เรียบร้อย ยิ้มตายแล้วเหรอไอ้เหี้ยยิ้มตายแล้วเหรอ <laughs> เรียบร้อยไอ้เหี้ยยิ้มพูดซะเยอะตายซะแล้วมึง แตก ไอ้ยิ้มแตกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไอ้ยิ้มตาย โอเคนะครับตอนนี้ก็เหลือรอดประมาณหนึ่งนะครับคนที่ยังยืนตึงอยู่นะครับผม เนาะ เอ๊ะทำไมเสียงอะไรวะ และกูขอยัดแอบเลย พี่มันตูตึงครับ อ้าว ไอ้ ใครวะเฮ้ยมันมาไหมมันมาไหมเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยมาสองรอบไปซาดฮัลโหล เรียบร้อยครับ ไอ้ลูกอมตาย ลาก่อนลูกอมลงเลยเฮ้ยมันมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยมึงมากี่รอบเนี่ยไอ้เวน มึงมาบ่อยยิ่งกว่าลุงตู้อีกเนี่ยลุงตู้แม่งมาช้ากว่ามึงอีก ลุงตู้แม่งมาน้อยกว่ามึงโอเคไปไปไอ้เหี้ยไปเร็ว โอเคนะครับ เหี้ยเรียบร้อยครับผมตอนนี้เหลือ3คนอ๋อเหลือ4คนนะครับรวมผมด้วยเนาะ เรียบร้อย easy game easy game กันตึงๆเลยนะครับลุ้นมากนะครับผมว่าใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลไปนะครับใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเองครับ โคตรลุ้น ผมต้องได้ผมคนแรก ถ้ามึงรอดมึงก็ได้เนาะ Easy ป่ะผ่านแบบ easy easy อะครับตอนนี้ เหลือผู้รอดชีวิตไม่กี่คนนะครับเศษๆประมาณ5คนได้นะครับผม เปิดไหม <laughs> มึงจะเกลียดรถเปิดทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ตัด คือมันเป็นประตูลอกนะครับ นะเอาจริงผมรู้อยู่แล้วล่ะนะครับผม มันต้องโดนประตูลอกก้อนหนึ่งทีนะครับถึงจะไปไขประตูได้ เนาะ แอบแล้วกูแอบตาม เรียบร้อยเบคอนตายหรือเปล่านั่นน่ะ เชี่ยกูจะตายไว้สัตว์ เฮ้ยแล้วแม่งกูจะตายตู้ด้วยอ่ะ <laughs> กูแตก โอเคนะครับตอนนี้ผมหมดสิทธิ์แล้วนะครับผม เอ๊ะทำใจ นะโอเคเรามาไล่ดูกันทีละคนครับผู้ที่จะเป็นโนหนึ่งในค่ำคืนนี้ โอ้ยตอนนี้เหลือไม่กี่คนเองนี่เหลือไอ้ชิบะ เหลือฉลาม เหลือสลามเหลือสกาย แล้วก็เบคอนเนาะ จะลุ้นกันนะครับ ตอนนี้เราจับตาดูไอ้สกายอยู่นะครับผมเดอะแบกของเรา ผมเห็นไอ้เหี้ยเนี่ยมันชนะบ่อยมากนะไอ้สกายนะ ครับเราจะมาดูกันว่ามันจะชนะอีกรอบเปล่าอาจจะไม่ชนะหรอกไอ้เหี้ยแอคไปงั้นแหละ ตอนนี้พี่เวลาตามมาแล้วครับผมใครจะตายนะครับผมตรงนี้ มันตามเดอะแบกของเราได้เลยครับสกายนะครับผมสกายย่อมาหนึ่งที จังหวะนี้ เดิน เปิดโอ้โหไล่เปิดสมุดโอ้โห ตอนนี้ชิบะยังย่ออยู่นะครับสกายกูไม่สนแล้วครับกูเดินแล้วไอ้เหี้ย กูไม่สนโลกโลกไม่ต้องมาสนกูนะครับผมตอนนี้ เดอะแบกครับผมไอ้เหี้ยไล่เปิดหนังสือแบบชิวๆเหมือนกูเล่นมาหมื่นกว่าตานะครับผมกูว่ามันได้ชัวร์เลยว่ะไอ้เหี้ยสกายถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันน่าจะได้ตังค์แน่นอนนะครับผมนะ ดูฝีมือก็รู้นะครับว่าเดินแบบชิวเลย ยืนมองด้วย โอเค นะครับผมตอนนี้ได้สมุดครบแล้วนะครับผมนะ จากสกายเดอะแบกของเรานั่นเองนะครับ กูว่าไอ้เชี่ยชิบะได้ปะ เงียบๆนิ่งๆไม่ต้องทำส้นตีนอะไรนะครับ รอไปอย่างเดียว ให้คนอื่นทำภารกิจนั่นกูบอกแล้วมันไปโคตรเร็วมึงเห็นไหมไอ้สัตว์มันไปก่อนใครเลย นะครับ เกมนี้น่าลุ้นอยู่นะตอนนี้มีเลือดทั้งหมดนะครับมีไอ้สกาย มีเบคอนนะครับอันนี้ไอ้แบ็คหรือเปล่าเอ้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยแบ็คเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้กูเห็นคาตาเป็นอะไรไม่รู้ครับ ตอนนี้เหลือ3คนนะครับผม3คนตัวตึงนะครับมีฉลามชอบงับคุณแต่ผมก็ชอบคุณงับนะครับไม่ใช่แล้วก็มีไอ้สกายนะครับแล้วก็ชิบะนะครับกูกะไว้แล้วไอ้เหี้ยมันต้องไป3คนนี้ ไม่มีผิดนะครับ3คนนี้จริงๆที่มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ มา เราจะเอาใจช่วยกันนะครับ โอเค กูพากซะไม่น่ากลัวเลยเฮีย น่าจะเป็นเกมนี่ซะแล้วดูทรง ครับเรามาดูคนอื่นกันนะครับผม เอ้าเรียบร้อย เดินเดินอยู่ไอชิบะตายเรียบร้อยครับผมตอนนี้ ชิบะน้องพี่ได้ตายไปซะแล้วนะครับโอ้โหน้ำตาพี่ไหลเองไม่ได้แชมป์ได้ยังไงวะน้อง <laughs> ต้องร้องน้องพี่ ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตนะครับโอ้โหศพไอชิบะยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะครับ <laughs> ไอชิบะดอกพี่ นะครับผมตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตคือไอสกายนะครับแล้วก็ฉลามนั่นเองนะครับฉลามที่ก๊อปทั้งหน้าตากูมาเลยนะครับเหมือนกูเป๊ะนะครับ <laughs> นะครับผม ตอนนี้นะครับผมตอนนี้อยู่ที่ด่านที่62แล้วนะครับ สองคนนี้ใครจะได้แชมป์กันเลยกันนะครับผม พูดไปก็เสียดายชิบะนะครับ นึกว่ามันจะได้แชมป์ เอ้ยซื้อเกิดชิบะซื้อเกิดเลยชิบะน้องซื้อเกิดเลย ซื้อเกิดมาเลยชิบะ ตายไหมไอ้สกายตายไหมครับ โอ้ไม่ตายนึกว่าตาย นึกว่าจะโชว์ตายซะแล้ว นะครับผม ฉลามมันชอบงับคุณ ส่วนผมนะชอบคุณงับ ดูเรามาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่ามีใครพูดอะไร บ้างนะครับ สกายแย่งตู้นะครับ ผมตายตั้งนานแล้ว ต้องรอดร้อยหรอไม่ใครรอดคนสุดท้ายได้ไม่ต้องรอดร้อยหรอก ไม่งั้นมันจะยากเกินไป ถ้าผมยังไม่ตายนะผมได้ไปแล้ว แต่มึงตายไงแค่นั้นแหละ ไอชิบะแม่งออกแล้ว ถ้าผมยังไม่ตายนะผมได้ไปแล้ว พูดงี้ผมแค้น ไม่เป็นไรน้องไว้โอกาสนะโอกาสนี้เองพลาดไปแล้วทำใจน้อง นี่ไงรอ Blox Fruits ไงเดี๋ยวกูจัดกิจกรรม Blox Fruits ใครชนะเอาไปเลย50เหมือนเดิม แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ มา ยืนตึงยืนตึงยืนตึงโอ้ยคลิปนี้แม่งเหลือตัดกี่ชั่วโมงวะเนี่ยดูทรงละ เอ๊ะคนละทางวะ ถ้าเธอไล่ใจก็คนละทางไป อันนี้มันบั๊กหรือเปล่าวะกูเห็นมันเดินวน 3-4 รอบแล้วไอฉลามน่ะ หรือมันต้องวนอยู่แล้ววะ ถ้าเน็ตผมไม่กล้าคงไปด้านร้อยแล้วเย้ เย้ไม่เป็นไรน้องชายทำใจน้อง ไม่เป็นไรน้องถือว่าอีกพลาดไปแล้ว นะครับผม ตึงตึงตึง ตอนนี้คนละทางกันแล้วนะครับผมแล้วระหว่างสกายกับ สกายถึงประตูแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โห จับภาพไม่ทันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับผมสลับ ฉลามนะครับผมเรียบร้อยสกายนะครับผมเป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเองนะครับโอ้โหกูว่าแล้วว่ามึงต้องชนะไอ้เหี้ย โกง นะครับผมไม่มีใครโค่นเขาได้จริงๆนะครับผมสกายนะ ไอ้เหี้ยยิ้มหัวร้อนวะ ข้างหน้านะยิ้มน้องเลิฟ อันนี้คืออะไรอันนี้คือจบเลยใช่ปะพี่จะได้ออก ใช่ปะวะ ฮะจบอย่างวะ อ๋อโอเคมี cutscene ไอ้สัตว์แม่งเผาปีศาจ10ตัวแม่งยังไม่ตายสักตัวเลย ลงลิฟต์ ลาก่อนเจ้าปีศาจ เย้ เย้ดังพักเหนื่อยด้วย เย้ cutscene สุดตึงว่ะ ไม่เคยเห็นตอนจบเหมือนกัน เรียบร้อยโปรดติดตามตอนต่อไปเยลโล่ดอสัตว์โคตรเท่ โอเคครับผมสำหรับ เกมดอนะครับเป็นกิจกรรมนะครับผมแจกเงินนะครับผมนะก็เราได้ผู้ชนะแล้วนะครับผมนะเป็นสกายน้องพี่นั่นเองนะครับนะเป็นคนได้ชนะ เกมนี้ไปนะครับนะก็สำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับก็พี่ live stream ตอน2 ทุ่มนะครับก็อาจจะจัด season 2ในรอบหน้านะครับรอบหน้าจะเป็นใครที่ชนะแล้วก็มารอลุ้นกันนะครับผมนะก็รอบนี้ได้ผู้ชนะแล้วนะครับก็คือคนนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ